ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องช้างพังคำคูณนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านี่ ก็เป็นบรรยากาศนะ ที่บ้านดอนแก้วนะอำเภอสตึกนะจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะนี่บรรยากาศข้างนอกนะ วันนี้น้องควานก็อาจจะไป รับยาให้คุณยายนะ ต้องเดินทางออกมาจากหมู่บ้านนะ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะแม่แม่จ๋านี่ นะคะเป็นบรรยากาศนะ น้ำเยอะนะคะ ที่บริเวณนี้ก็จะเป็น ท้องทุ่งนานะ แต่ตอนนี้ก็เป็นทะเลแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ต้องเดินทางออกมานะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องควานไปรับยาให้คุณยายก็ ระยะทางประมาณ 30 โลนะต้องเดินทางออกมาจากหมู่บ้านก่อนนะแล้วก็ไปขึ้นรถนะคะแม่แม่ใจอีกที่หนึ่งนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้กับช่องช้างพังคำคูณด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช้างของเราด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋านี่นะคะน้ำเยอะมากๆเลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นถนนนะคะแม่แม่จ๋าตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำหมดแล้วนะคะ เรือก็จะแล่นได้อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้รถก็วิ่งไม่ได้แล้วนะคะแม่แม่จ๋าก็จะเป็นการใช้เรือแทนนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องช้างพังคำคูณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ